เหล่าบรรดาศิลปินนะคะจาก True Academy Fantasia ค่ะ ก็นำโดยนะคะนัททิว AF5 ค่ะ รอน AF5 นะคะแล้วก็โบ AF5 รวมไปถึงมีแอนจาก AF6 แล้วก็ปอ AF7 นะคะมารวมพลังการชักชวนนะคะมาทำบุญบริจาคโลหิต เพื่อให้ทางสภากาชาดไทยนะคะมีสำรองไว้ใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะนะคะแล้วก็ต้องการเลือดมาก ซึ่งทั้ง 5 คนเนี่ยก็มาร่วมรณรงค์กัน แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยหันมาเห็นความสำคัญของการบริจาคโลหิตค่ะ
ค่ะพวกเราAF นะคะก็มาจาก True Fantasia นะคะ วันนี้ก็รวมตัวกันมานะคะ เพื่อมาบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทย
คือเวลาปีใหม่หรือว่าเทศกาลต่างๆเนี่ยมันก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะ แล้วก็ ปกติเนี่ยเลือดก็จะไม่พอแล้วก็ต้องการเป็นจำนวนมาก วันนี้เราก็มาใช่มาเป็นเลือดสำรองไว้
บางครั้งเนี่ยคนคิดว่าเฮ้ย การบริจาคโลหิตเนี่ย มีคนทำเยอะแยะแน่นอนเลย แต่ผมบอกว่าเนี่ยแหละครับเพราะว่าคนคิดแบบนี้กันเยอะ พอทุกคนคิดแบบนี้กันหมด ก็เลยไม่มีคนที่มาช่วยกันบริจาคโลหิตครับ
ค่ะอยากจะแนะนำว่าควรเตรียมตัวมาให้ดีก่อน แล้วก็จะได้เพื่อที่เวลามาจะได้ไม่เหมือนมารอเกอร์เอ้ยมาเกอร์นะคะ ไม่มาไม่เสียเที่ยว
ก็เอาเป็นว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็อยากจะเชิญชวนเป็นพิเศษแล้วกันครับผม
ท่านใดที่มีกำลังนะคะก็สามารถไปบริจาคโลหิตได้ อย่าลืมไปร่วมบริจาคกันที่ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะ เปิดให้บริการทุกวัน ถือว่าเป็นการทำบุญในช่วงวันปีใหม่ไปในตัวได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะ